สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนสบายดีไหม สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ ก็เมื่อเช้านะก็ประมาณ 10 โมงครึ่งแล้วค่ะ ค่ะตื่นมาทานกาแฟ วันนี้วันศุกร์เนอะวันนี้วันลุยสู้ๆกันค่ะ คือจริงๆอ่ะเวลาที่อังกฤษตอนเนี้ยเมื่อเดือนที่แล้วมันก็ยังเป็นน่าจะเป็นประมาณ 11 โมงครึ่งแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ย 10 โมงครึ่งมันทำให้เวลาเราตื่นนอนนะมันเช้าลงมันเร็ว มันเร็วมันช้าลงงงตัวเอง ก็คือ ก็เลยตื่นโมง 10 โมงจริงๆต้องเป็น 11 โมงนะคะ ก็เลยแบบตื่นมาทานกาแฟก็เลยเอ้ยมาอัดคลิปคุยกับพี่น้องดีกว่าเนอะเพื่อนๆกัน ว่าวันนี้มี plan ทำอะไรกันเนาะส่วนนัดก็เหมือนเดิมค่ะ วันศุกร์ก็ ทำงานร้านอาหารยุ่งเหมือนเดิม เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะลงไปตามอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปทำงานแล้วล่ะค่ะ เป็นไงคะสบายดีกันไหม กาแฟดำค่ะ ตื่นมาต้องทานกาแฟดำไม่งั้นไม่ ร่างกายมัน ไม่กระปรี้กระเปร่าอะค่ะนัทก็ทานกาแฟของ Starbucks ค่ะ เป็นเครื่องของ Nespresso ค่ะ มันโอเค สะดวกไว้ในห้องนอนได้เลย ตื่นมากดปึ๊บไหลจุ๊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  ออกมาเป็นแก้วเลย เพราะนัทเป็นคนไม่ทานกาแฟใส่นมนะคะ ทานดูเหมือนน่าจะผอมนะคะ แต่ไม่ผอมแล้วค่ะ คือจะชอบจัดหนักเวลากลางคืน คือเราทำงานกลางคืนเสร็จเนี่ย เวลาเลิกงานอ่ะ มันก็หิวใช่ไหมคะ มันก็จะกิน กิน บางทีก็จะมีแบบไวน์แดงไวน์ขาวสักแก้วหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็กินเสร็จแล้วก็กว่าจะได้นอนก็ตี 3ตี 4อะค่ะ นอนดึกทุกคืนค่ะ ยิ่งช่วงนี้มาทำ YouTube ทำคลิปก็จะชอบเล่นหัดเรียนรู้การตัดต่อว่าจะต้องทำยังไงทำให้เรานอนดึกไปเรื่อยๆ แต่ก็สนุกค่ะ enjoy ดี วันศุกร์แล้วเสาร์เดี๋ยวก็อาทิตย์ละ เร็วอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเร็วมากค่ะ พอเราอายุมากขึ้นวันเวลามันผ่านไปเร็วจริง ๆ ค่ะ ยอมรับเลย เออ แต่ทำไงได้อะคะ ชีวิตคนเราเนาะมันก็ผ่านไปเรื่อยๆเร็วๆเร็วไป จะไม่แก่ได้ยังไงคะเนี่ย แบบจะขึ้นหลัก 5แล้วนะคะ พี่น้องจะทำไปเล่นไป เออ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ย ดูก่อนว่า อากาศจะเป็นยังไง ว่าจะได้พาไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า จะได้อัดคลิปไหนหรือเปล่าค่ะ แต่ว่า คือวันจันทร์น่ะเราจะมีธุระอยู่แล้ว มีต้องไปธุระที่โรงพยาบาลไปตรวจร่างกายธรรมดาไม่มีอะไรค่ะ เสร็จแล้วอาจจะแวะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแถวที่นั่นมันจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตจีน อาจจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูนะคะว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่อังกฤษเขาขายอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย ก็มี ของขายคือไม่อดหาอาหารไทยค่ะ อยู่ร้านอาหารไทยไม่อดแล้ว ยิ่งมีร้านจีนซูเปอร์ใกล้ๆ นั่งรถไฟไปประมาณ 8-9 นาที สบายค่ะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ ของแพงมากๆค่ะ ของแพงจริง ๆ แล้วช่วงนี้เศรษฐกิจของอังกฤษแพงแพงมากๆ จะแพงกว่าเมืองไทยด้วยซ้ำไปคิดว่านะคะ ของแพง ลำบากค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากถึงขนาด ที่เป็นข่าวว่าโอ้ยคนอังกฤษ อดมื้อกินมื้อไม่จริงค่ะไม่เป็นความจริง ถ้าคนอังกฤษอดมื้อกินมื้อนะ แย่ค่ะ <laughs> ไม่จริงก็คืออาจจะมีการรัดเข็มขัดขึ้นกันนิดนึง ไม่ค่อยได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจากเคยกินร้านอาหารเกือบทุกวันเกือบเต็มกันทุกวันก็จะมีกินหลักๆก็พฤหัสศุกร์เสาร์วันอาทิตย์ก็จะสั่งกินที่บ้านวันธรรมดาก็จะโทรสั่งมารับกินที่บ้าน ซึ่งราคามันจะถูกกว่า กินที่ร้านอาหาร เพราะว่าที่ร้านอาหารเรามีค่าบริการมีนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ คนเขาจะเลือกกินและอย่างคริสต์มาสก็ใกล้จะมาแล้ว ก็ต้องเตรียม save กันละเดี๋ยวนัดก็ต้องเตรียมแล้วค่ะคริสต์มาสมาลูกสองคนหลานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องเตรียมไปปีหนึ่งก็ให้เขาสักทีหนึ่งจะเต็มค่ะคริสต์มาสเด็กๆนะ เด็กกับหลานนะไม่ยากหรอกค่ะ แต่ลูกเนี่ยจะยากค่ะ ลูกนี่ไม่ต้องซื้ออะไรค่ะ ขออย่างเดียวค่ะ money ค่ะ mommy money <laughs> เอาค่ะ โตแล้วค่ะ คนโตก็23แล้ว คนเล็กก็จะ20แล้ว เขาไม่เด็กแล้วล่ะค่ะ จะมีที่ spoil ตอนนี้ก็มีแต่หลานตัวน้อยๆ นางฟ้าของคุณยาย <laughs> น้องเอเวลิน ของคุณยายจ๋าคิดถึงนะคะ อีก2อาทิตย์ก็ได้ไปหาแล้วค่ะ วันที่20ภายมา20 21แล้วก็วันที่28ก็จะไปหาเขา ติดติดกัน2อาทิตย์นะคะคิดถึงอยากใจจ๋าอยากจะหอมจะแย่แล้วค่ะ คิดถึงคิดถึง นี่แหละค่ะ ชีวิต มันไม่ค่อยมีอะไรถ้าวันทำงานนะคะ ก็จะทำงาน ตื่นมาทำงานตอนเช้าทำลงไปทำงานเที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งร้านก็ปิด พอบ่ายสองครึ่งเสร็จก็พักเบรกค่ะ เริ่มงานอีกทีก็5 โมง บางทีถ้าเป็นเมื่อก่อนนัดก็จะอยู่ในห้องไม่ค่อยได้ทำอะไร มันไม่รู้จะไปเดินอะไรจะไปไหนมันเบื่อค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เอ้ยเฮ้ยเบรกไปไหนดีไปถ่ายตรงไหนดีตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยวันหยุดก็เที่ยวนู่นเที่ยวนี่จะได้ให้เพื่อนๆพี่น้องดูนะว่าเฮ้ยเป็นยังไง มันก็สนุกดีทำให้ชีวิตเรามีค่ามีความ สำคัญขึ้นแต่นาทีเหมือนเมื่อก่อนแบบทิ้งไปไม่มีอะไรเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็แวะมาทักทายแป๊บหนึ่ง สัก5 นาที10นาทีก็ยังดีนะให้หายชื่นใจนะคะ ยังไงถ้า เพื่อนๆชอบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้นัดด้วยนะคะ นัดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ